และ สิบสอง ผมจะอธิบายแล้วก็แบ่งแยกชนิดของเครื่องคอมพิวเตอร์ออกเป็น สี่ แบบ สี่ ชนิดนะครับ ก็คือ Desktop Server Portable และ Embedded Computer นะ Desktop Computer ก็ได้แก่คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ Personal Computer นะครับ อาจจะรวมถึงโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ เพราะว่ามีความสามารถในการประมวลผลค่อนข้างสูงนะ ต่อไปเป็นคอมพิวเตอร์ชนิดเซิร์ฟเวอร์หรือแม่ข่ายนะครับ ซึ่งพวกเรารู้จักดีในชื่อของเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เว็บไซต์ต่างๆนี้ก็จะอยู่บนทำงานอยู่บนเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์เหล่านี้ทั่วโลกนะครับรวมไปถึงระบบ internet banking รวมไปถึงระบบที่เรายังอาจจะไม่รู้จักอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ต่อไปเป็นคอมพิวเตอร์ชนิดพกพานะครับ ในที่นี้ที่เราเน้นก็คือสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตนะครับ คอมพิวเตอร์ชนิดพกพาเราก็จะมีจุดขายเป็นจุดสำคัญก็คือทำงานด้วยแบตเตอรี่นะครับทำงานด้วยแบตเตอรี่นะซึ่งในตำราเล่มนี้เราก็จะเน้นที่คอมพิวเตอร์ชนิดพกพานะครับ ต่อไปเป็นระบบคอมพิวเตอร์ฝังตัวหรือ Embedded นะครับ ในปัจจุบันนี้มีชื่อเรียกใหม่ว่า ไอ โอ ที นะครับ Internet of Things นะก็ล้วนแล้วแต่เป็นคอมพิวเตอร์ฝังตัวทั้งสิ้น แนวโน้มของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดต่างๆนะครับที่ผมกล่าวไปโดยเฉพาะอุปกรณ์เดสก์ท็อปบวกโน้ตบุ๊กเทียบกับสมาร์ทโฟนบวกแท็บเล็ตนะในแกนนอนก็คือปีคศนะล่าสุดก็คือปี สองพันสิบห้า ที่เราหาข้อมูลมาได้นะครับ ส่วนแกนตั้งก็จะเป็นจำนวนอุปกรณ์ที่มีการส่งมอบนะครับ มีการซื้อขายกันทั่วโลกนะครับ หน่วยเป็นคูณด้วย หนึ่งล้านนะครับ หรือ สิบ ยกกำลังหกนะฉะนั้นสีแดง สีน้ำเงินก็คือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะและคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะสีเขียวและสีเหลืองคือสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนะเราจะเห็นว่าที่บริเวณปี สองพันสิบ นะครับ ถึงปี สองพันสิบเอ็ด ก็จะเป็นจุดหักเห นะครับ เป็นจุดหักเหที่เกิดอะไรขึ้นก็คือจากเดิมที่เดสก์ท็อปบวกโน้ตบุ๊กมีจำนวนมากกว่าสมาร์ทโฟนบวกแท็บเล็ต แต่เมื่อถึงจุดหักเหตรงนี้นะครับสมาร์ทโฟนบวกแท็บเล็ตนั้นมีจำนวนมากกว่าแท็บเล็ตเอ่อโทษ มีจำนวนมากกว่าโน้ตบุ๊กและเดสก์ท็อปแล้ว และเราจะเห็นว่ามีปริมาณเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดนะครับ ในขณะที่เดสก์ท็อปและโน้ตบุ๊กนั้นมีจำนวนรวมแล้ว แนวโน้มก็คือลดลงนะครับ คือขายได้ไม่มากนะครับ ขายได้น้อยลงเรื่อยๆนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าคนหันไปใช้สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนะนี่คือแนวโน้มของตลาดที่เป็นมาในอดีตนะครับ ส่วนในปัจจุบันนั้นผมเข้าใจว่าจำนวนของสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนั้นก็จะเริ่มทรงตัวนะครับ แล้วก็อาจจะไม่เพิ่มขึ้นมากนักนะครับ ส่วนเดสก์ท็อปและโน้ต พี ซี โน้ตบุ๊กนั้นก็จะทยอยค่อยๆลดลงไป โอเคนะครับ